ก่อนอื่น ในวันนี้นะครับทางสอรส ได้เฝ้าติดตามการชุมนุมประท้วงของพี่น้องประชาชน ตามจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าว อนุสาวรีย์ชัย สมรภูมิ ไปจนถึงสี่แยกอโศกนะครับ ทุกๆแห่งก็เห็นว่าการชุมนุม เป็นไปด้วยความเรียบร้อย การสัญจรไปมาของคนกรุงเทพ อาจจะประสบปัญหา รถลาติดขัดไปบ้างเป็นแห่งๆนะครับ แต่ยังไม่ปรากฏว่ามีการแจ้งเหตุด่วน เหตุร้ายเข้ามายังศูนย์เฝ้าระวัง และติดตามของสอรสแต่อย่างใด ดังนั้นนะครับสอรส ก็คาดหวังว่าการชุมนุมประท้วงในครั้งนี้ ก็จะเป็นไปด้วยความสงบและสันติ ไม่ก่อเหตุการณ์ใดๆที่จะนำไปสู่ความรุนแรง สอรสก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทย ทั้งในกรุงเทพมหานคร และในต่างจังหวัดนะครับ ที่ที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ต่อเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อต้องการเห็นแก่ความสงบ สันติกลับคืนสู่ประเทศไทย และก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวกทม ที่ต้องทนกับความยากลำบาก ในเรื่องของการเดินทางสัญจรไปมา และ ได้รับผลกระทบในการประกอบภารกิจประจำวันของ คนกทมทุกๆคน นะครับเราอย่างไรก็ดีนะครับ หากพี่น้องประชาชนต้องการที่จะสอบถาม ข้อมูลด้านต่างๆสอรสก็มีหมายเลขศูนย์บริการ หรือ call center นะครับ หนึ่ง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  หรือจำง่ายๆครับหนึ่งสี่ตัว ไว้บริการแก่พี่น้องประชาชน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็มีศูนย์นเรนทร กรณีแจ้งเหตุผู้บาดเจ็บ หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า และหากพี่น้องประชาชนต้องการสอบถาม ข้อมูลด้านเส้นทางคมนาคม ก็หมายเลข หนึ่งสามห้าหก นะครับอันนี้ก็แถลงให้พี่น้องสื่อมวลชน ตลอดพี่น้องประชาชนคนไทย ได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ